วัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามปูได้เช่นเคยนะคะ เริ่มจากเรานอนหงายค่ะ จากนั้นนะคะเรากางแขนขนานกันกับลำตัวนะคะ และตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ พยายามแยกขากว้างนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพับเข่าลงทางด้านข้างนะคะ กลับขึ้นมาค่ะ แล้วก็พลิกลงไปอีกข้างหนึ่ง นับหนึ่งนะคะ ครูจะทำเซตละ ยี่สิบ ทีค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำตามเลยนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคนะคะ เซตหนึ่งปุ๊ก็จะทำซ้ายขวา ยี่สิบ ทีค่ะ เดี๋ยวก็ลุยเซตที่สองต่อนะคะ